สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับสู่ช่องตุ๊กตาบ้าบีนะคะ คุณผู้ชมคะ วันนี้จะทำเมนู ผัดหอยลายค่ะ มา กระเทียมลงไปเลย จะใส่พริกเผาด้วยนะคะ ให้เหลืองนิดนึงใส่น้ำมันนิดเดียวนะคะ ไม่ใส่เยอะ พริกเผาค่ะ เอาไม่ไป ซอสฝาเขียวนิดนึงนะคะ ใส่ผงชูใจนิดนึงนะคะ กระชับรสชาติ น้ำมันหอยน้อยนึง ชิมรสชาตินิดนึงนะคะ ได้แล้วค่ะ หวานหวานเค็มๆนะคะ ผัดแบบแห้งๆ โหระพาลงมา ใส่เยอะๆจะได้หอมๆนะคะคุณผู้ชม ไป มันติดจ้ะ เดี๋ยวเราปิดฝาไว้สักนิดนึงนะคะ เริ่มอาแล้วนะ โอเค เสร็จเรียบร้อย หอมมาก ใส่ถ้วยเลยนะจ๊ะ น้ำไม่มีนะคะ ช่วงนี้น้ำลงค่ะ น้ำไม่ได้ขึ้น ว่าไปก็น่าทานอยู่เหมือนกันนะคะคุณผู้ชม เรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมผัดหอยลายนะคะ ใส่พริกเผานะคะ คุณผู้ชมคะกับข้าวเสร็จแล้วคุณผู้ชม ตักข้าวมาทานด้วยกันนะคะ วันนี้น้ำลดนะคะ น้ำไม่ได้ขึ้น ผัดหอยก็เลยไม่มีน้ำเลย แต่รับรองความเข้มข้นนะคะ มาจากคุณผู้ชมตักข้าวมาทานด้วยกันนะคะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องตุ๊กตาบ้าบีด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ